สวัสดีค่ะ แม่ดาวนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของแม่ดาวนะคะ มันเป็นวันอังคารค่ะ วันอังคารที่ 1 มิถุนายน คศ 2521 นะคะ แม่ดาวหยุดค่ะ แม่ดาวทำวันอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกษียณของสามีแม่ดาวค่ะ เป็นวันแรกนะคะ วันนี้นะคะแม่ดาวก็จะไป ที่โรงพยาบาลนะคะ ไปตรวจหน้าอกค่ะ ที่นี่อายุ 40 กว่าๆเกือบ 50 ปีขึ้นนะคะ ทุก 2 ปีจะต้องไปตรวจหน้าอกค่ะ ตรวจหามะเร็งนะคะ เป็นการตรวจฟรีนะคะ ที่นี่เป็นสวัสดิการตรวจฟรีค่ะ ทุก2 ปีนะคะ แล้ววันนี้แม่ดาวกับสามีหลังจาก ไปที่โรงพยาบาลเสร็จ ก็จะพากันไปที่อีเกียนะคะ ไปซื้อวันนั้นพูดผิดนะคะว่าไปซื้อโซฟา แต่ไม่ใช่ไปซื้อโซฟาค่ะ แม่ดาวพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่ดาวกับสามีจะไปซื้อเบาะค่ะ เบาะนั่ง ตรงโซฟาข้างนอกบ้านนะคะ นี่ค่ะ พอดีของเก่านะคะ ปีที่แล้วสามีของแม่ดาวลืมปิดประตูค่ะ ประตูเก็บ ของหน้าหิมะอย่างนี้ก็ต้องเก็บเอาที่นั่งอะค่ะ มาไว้ในห้องนี้นะคะ เป็นห้องเก็บภาระในนี้ค่ะ แล้วทีนี้กลายเป็นว่า มาเก็บเสร็จ ไม่ได้ปิดสนิทค่ะ พอไม่ปิดสนิทมันก็อ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้สังเกตกัน เพราะหน้าหนาวก็ไม่ค่อยออกมาตรงนี้นะคะ จะเข้าประตูก็เข้าหลังบ้านตรงที่ว่าห้องเก็บของทางนู้นประจำค่ะ ทางที่จอดรถนะคะ พอฝนตกสเนอร์มันลงนะคะ มันก็สาดเข้าไปข้างในอะค่ะ แล้วพวก ที่นั่งนะมันเป็นสีขาวนะคะ มันก็เกิดเป็นดวงๆเป็นสนิมขึ้นเต็มหมดเลยค่ะ มันเป็นเชื้อราเป็นอะไรอะค่ะ ก็เลยสามีก็เลยขนทิ้งไปหมดเลยนะคะ ก็เหลือไว้ก็ไม่กี่ชิ้นค่ะ ก็เหลือไว้ที่มันเลอะก็ไม่กี่ชิ้นสองชิ้นนะคะ ก็เลยวันนี้ก็จะพากันไปซื้อใหม่ค่ะ ไปซื้อมาใส่นะคะ ที่อีเกียค่ะ แล้วก็ พอไปทั้งทีก็ว่าจะซื้อนี่ใหม่ด้วยค่ะ นี่มันก็ใช้หลายปีแล้วนะคะ ว่าจะไม่ซื้อเป็นร่มแล้วค่ะ จะซื้อเป็นผ้าเต็นท์นะคะ ที่ว่าเริ่มจากตรงนี้และสามารถลูดเข้าลูดออกได้ค่ะ ตรงผนังค่ะ แล้วก็จะยืดขึ้นออกมา ที่จริงอากาศที่นี่มันก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่ที่นี่ว่าที่กั้นส่วนมากจะกั้นกันเพราะอะไรรู้ไหมคะ บางทีพวกแม่ดาวนั่งกันสบายอยู่ นกที่มันบินบนท้องฟ้าเนี่ยค่ะ มันก็ชอบปาเป้ากันเล่นนะคะ เพราะมันก็จะบินแล้วก็ขี้แป๊ด ใส่หัวมั่งใส่ถ้วยกาแฟมั่งประจำค่ะ นกที่เนี่ย มันเยอะนะคะ เพราะคนที่นี่เขาไม่กินนกค่ะ มันก็ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆนะคะ แม่ดาวโมโหทุกครั้งเลยค่ะ เผลอไม่ได้ค่ะ เพิ่งล้างวันสองวันมันก็จะขี้ลงประจำเลยนะคะ นี่แหละค่ะ แม่ดาวก็เลยว่าเราซื้อเป็น ผ้าใบเลยดีกว่า ถ้าเราไม่ใช้เราก็คือรูดให้มันรูดเข้าไปเลยอะไรประมาณนี้ ก็คุยกันค่ะ จะไปดูถ้ามันมีก็จะซื้อนะคะ ถ้า ไม่มีก็ ค่อยไปหาใหม่ แต่แม่ดาวคิดว่าที่อีเกียมันมีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ตอนนี้แม่ดาวกับสามีก็กำลังจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ตอนนี้แม่ดาวก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ จะไปตรวจนมค่ะ มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ รอสามีอยู่ค่ะ สามีกำลังไปกดบัตรอยู่นะคะ ไปกดบัตรจอดรถค่ะ ก็ น่าจะชั่วโมงละ10 โครเนอร์นะคะ ใช้กดมันจะมีเครื่องกดกดเอาค่ะ ตรงนี้ที่จอดรถของโรงพยาบาลค่ะ นี่สามีซื้อบัตรเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปที่โรงพยาบาลค่ะ นี่ทางเข้าโรงพยาบาลค่ะ ตรงนี้ที่จอดรถจักรยานนะคะสวยมากเลยค่ะ โรงพยาบาล ดอกไม้ดูดอกไม้สวยจังเลย เข้าโรงพยาบาลนะคะ แต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลนะคะ มันจะมีพนักงานยืนคอยให้ม้วนขีดอยู่ค่ะ ก็ล้างมือค่ะ เป็นจุด นี่ค่ะ แล้วก็นี่เขาแจกยาห่อ สวัสดิการดีมากค่ะ แม่ดาไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะคะ ขึ้นบันไดเพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณชั้น2ถ้าเข้าไปในห้องแล้วแม่ดาวก็จะ เก็บกล้องไว้นะคะ แค่ไปถึงหน้าห้อง มันก็ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะ นี่ค่ะ เป็นห้องที่แม่ดาวจะต้องเข้าไปตรวจนมนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็แคปพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวเข้าไปค่ะ ตอนนี้แม่ดาวกลับไปตรวจนมมาแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาที่ service รถค่ะ เพราะว่าแม่ดาวรถของแม่ดาวนี่ใกล้จะถึงเวลาที่จะเอามาตรวจสภาพ ก็ตอนนี้สามีก็เข้าไปที่ออฟฟิศค่ะ ไปนั่งคุยว่า จะเอารถมาตรวจสภาพนะคะ ไป book เวลาแล้ว และแม่ดาวกับสามีก็จะ ไปที่อีเกียนะคะ ไปซื้อของต่อค่ะ ตอนนี้แม่ดาวก็รอสามีอยู่นะคะ แม่ดาวก็ได้จองเวลาเอารถมา service นะคะ มาเช็คสภาพ ได้วันที่ 5 เดือนกรกฎาคมค่ะ เวลา 7:30 น.นะคะ ตอนนี้แม่ดาวก็มาถึงอีเกียแล้วนะคะ สาขาเก่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนมากก็จะไปสาขาใหม่ค่ะ Vad gör du? Ska sitta här eller? Vila lite. ฮะ โอเค คนน้อยค่ะสาขานี้มันเป็นสาขาเก่าค่ะ ปกติมันมีอีกจุดที่หนึ่งนะคะ IKEA มันเป็นสาขาใหม่สามีบอกว่ามาที่นี่ดีกว่า ไม่ค่อยมีคนเลย ไม้แขวนเสื้อนะคะ ของIKEAค่ะ มีกี่อันเนี่ย มี10 อัน 50ประมาณนั้นนะคะ 49 50มันแปลกดีนะคนน้อย หรือว่าเป็นวันธรรมดาก็ไม่รู้นะคะ คนมันน้อยมากเลยค่ะวันนี้ แทบจะไม่มีคนเลยนะคะIKEAที่นี่
Nu cu lemn.
Hittar du? Ja, så mycket. อ๋อ เบาะนี้ค่ะ เจ้าสีนี้ Ingen.
Alltså jag blir så jävla trött på det så jag ligger och kört ända hit på en helvetes jävla dyna. Titta här.
Det är över.
Ja, naturligtvis. Det som är dubbelt så dyrt, mer tid det finns kvar och det andra finns inte kvar.
ตอนนี้สามีแม่ดาวก็ไปถามพนักงานอยู่ค่ะว่า เอ้า ที่ ในเว็บไซต์ว่ามันมีทำไมมาดูในนี้มันไม่มีถามเขา ทำไมมันไม่มี เขาบอกให้ ลองไปดูค่ะ แม่ดาวก็เพิ่งรู้นี่นะว่าอีเกียสมัยก่อนแม่ดาวมาคนมันเยอะเยอะนะคะ แต่มันมีสองสาขานะคะ หรือว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดาก็ไม่รู้แทบจะไม่มีคนเลยค่ะ อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลเนี่ย มันไม่ใช่ใกล้นะคะ จากบ้านแม่ดาว มันอยู่คนละเมืองกันค่ะ มันก็เป็นโกดังธรรมดา คนก็น้อยน้อยวันนี้ค่ะ ออกมาข้างนอกนี่ไงค่ะ Jag ser det. De är coola.
Ja, jag tänker bara att jag Ja, Ryggdöjna öppen. Jaha, vad fan var detta då? Jaha, det var ett annat pris. Det är något dumt.
นี่ก็เป็นเบาะถูกๆ สามีก็ไม่เอา เขาอยากได้เซ็ตที่เขาอยากจะได้อะ กลายเป็นว่าเซ็ตที่เขาอยากจะได้มันก็หมดอีก
Jag kan inte få den heller. Nej, det måste vara fyrkantig. Det stämmer inte måtten, ser du. 62 gånger 62 ska det vara. Inte de måtten.
Den blandan.
Det var en jävla blandning.
ค่ะ รถแม่ดาวก็ไปจอดไว้นู่นค่ะ ยังไม่ได้อะไรกันมาเลย สงสัยมาเสียเที่ยวแน่ๆเลยวันนี้ สามีเขาถ้าเขาอยากได้อะไร เขาก็จะเอาแบบที่ว่าเขาอยากได้นะคะ ถ้าแบบแปลกๆขึ้นมาจากที่เขาตั้งใจไว้เขาไม่เอา สำหรับแม่ดาวอะไรก็ได้ โอ้ย เห็นงูไหมเนี่ย งูงูงู สมัยก่อนแม่ดาวมาคนเยอะเยอะ หรือว่าเขามีสองสาขา ก็เลยทำให้ว่าสาขานี้มันเป็นสาขาเก่า คนก็เลยน้อยมากเลย ไม่ค่อยมีคน สาขานี้มันลดจริงๆนะคะ จาก 90 ก็ลดเหลือ 50 ขายถูกมากเลย พอมาแล้วไม่ได้ของดังตั้งใจมันก็ เสียความรู้สึก Aha, den storlek som du vill haนะ Ja, som passar. Det är fint.
Ja, visst, men så kan du titta på.
Mm.
Så här ser det ut. Det finns ju grått med, men det finns inga kuddar.
Mm.
<laughs> Det är helt otroligt.
Vita igen.
Ja, helt vitt. Det är det enda som finns. Ja.
Ja, passa.
Det är 62 gånger 44.
Mm, mm, mm.
Det är det enda som går att köpa.
Vi måste jätteförsiktigt sitta.
Ja, det kan man gå.
อืม
Kan det gå att tvätta?
ดีนะสามียังเอา ถ้าไม่เอากลับบ้านตัวเปล่าอันเนี้ย
Många ska du ha?
ขอดูเล็กนะ
Ja, fem har vi ju där.
ของเก่าก็เป็นสีขาวนี่แหละค่ะ วางไว้ก็เลยเลอะเทอะงวดนี้ก็สีอื่นก็ไม่มีต้องสีขาวไปอีก
Så det blir åtta stycken.
โอเค
Det går ju sex stycken till soffan och sen plus två för armstöden.
อืมอืม อืม อืม
Ja, vi har inget annat, så vi får ta detta.
Ja. Vi kommer ganska långt på väg.
Vi lägger de här under här.
มันก็ไม่ใช่สีขาวมันออกขาวโกโก้ค่ะ ไม่ได้ออกขาวเขาเรียก
Sex.
นี่นะคะ ก็ได้มาแต่มันไม่เหมือนที่เลือกไว้ค่ะ เอาแบบอื่นแบบ แต่อย่างนี้มันจะถูกลงหน่อยค่ะ ก็เอาไปใช้ปีสองปีก็ทิ้ง
Det ska vara fodral. Fodral med. Alltså, detta är inget sitta, man måste ha sånt här med till.
อืม
Måste man köpa då. Ja, frösen. Vad fan är det? Man kan köpa annat fodral om man vill. Det blir 340, men det ser mycket bättre ut.
อืมอืม
Ska vi göra så istället då?
อืม
Köpa bättre, det känner mycket, mycket bättre att sitta på.
อืม Storlek samma eller? Här bara 200 för styck.
Ja, det med. Ja.
Hur många styck är sex?
Vi behöver, vad blir det?
Åtta.
Fem. Fem stycken sådana, men kuddar ska vi ha sedan.
5, 1000.
Ja, visst.
Mm. Och sen kuddar.
Sen måste du fodral. De här fodral.
Mm. Och sen ett.
Jag har ju fullt av fodral. Det är 62 gånger 44.
Mm. Mm.
62 gånger 62. Finns ju ingenting där heller. Det är bättre krokar. Den var ju förpackade.
โอ้ยเอากระถางไปสักอันนะมาเนี่ยกระถางสวย เดี๋ยวหากระถางก่อน อยากได้เป็นพลาสติกมันจะได้เบา อันนั้นเป็นสังกะสี พลาสติกแต่มันหนักมาก มันจะต้องอยู่ข้างนอกได้ นี่กระถางนะคะ สวยเป็น อันนี้ก็สวย ต้นไม้เขาก็สวยอยู่จ้ะ แต่ต้นไม้ไปเอาที่นู่นเพราะว่าเอารถมาก็เล็กเฉพาะของขนไปนี่ก็เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเดาหากระถางสักอันหนึ่ง ต้องเอาสีเหมือนกับโซฟาสีดำ อันนี้ต้นไม้เทียม ไม่มี ไปซื้อร้านอื่นถ้ามันไม่มีกับ ส่วนมากมันจะเป็นกระถางในบ้านนะคะ ไม่มีกระถางนอกบ้าน 70 กว่าคนนะ79ก็ประมาณ กี้นี่ขนใส่รถเอาออกแล้วค่ะเขาบอกมันบางเกิน มันเขาไม่ชอบเขาชอบแบบหนาๆตามใจ สำหรับแม่ดาวนะบางหนา ไม่ค่อยนี่หรอกแต่เขาอะคือต้องพิถีพิถันเนาะ คนประเทศนี้เป็นอย่างนี้นะถ้าได้ไม่ดั่งใจเขาก็จะแบบว่า โมโห อยากได้แบบว่า ต้องเอาเหมือนที่เขาคิดไว้เป๊ะๆเป๊ะๆอย่างเงี้ย แค่มาหาแค่ไอ้เบาะนั่งนั้นยังยากขนาดนี้ ดูรถแม่ดาวนะคะเมื่อกี้ขนใส่เต็มรถนะคะทางนู้นอ่ะมันค่อนข้างถูกแล้วมันก็ไม่ค่อยหนา แกก็ แล้วมันเป็นสีขาวด้วยค่ะงวดที่แล้วมันก็เป็นสีขาวมันก็เลอะง่าย ขนใส่รถว่าจะเอานั่นแหละ พอเอาไปมาเปลี่ยนใจอีกมันบอกมันบางเกินค่ะว่า จะเอาแบบหนา ท่านก็เดินไปเดินมานะคะจะเอาดั่งใจ ไม่ยอมพลิกแพลงอะไรเลยถ้าจะเอาแบบไหนก็จะเอาแบบนั้นเลย แม่ดาวก็เหนื่อยเนี่ยแม่ดาวนั่งอยู่นะคะเนี่ย เขาบอกถ้าเราซื้อบางๆมันจะบางเงี้ยนั่งลงมันไม่มีอะไรเลยเขาว่า แม่ดาวก็นั่งลงดูมันก็บางจริงๆนะคะ มันบางมากเลยค่ะมันไม่นุ่มอะค่ะ แล้วสีขาวเลอะง่ายด้วย ก็เลยเปลี่ยนใจไม่เอา ดูไปดูมามาเจออีกอันหนึ่งแพงมากเลยค่ะ ก็ แพงก็เอาได้มาแล้วเพราะว่าไม่อยากกลับตัวเปล่า ไอ้ที่จะเอาราคาปานกลางแกก็ ไม่มีอย่างที่ว่าแหละ เลยเอาอีกอันหนึ่ง ชิ้นหนึ่งก็แพงอ่ะชิ้นตกชิ้นละ450 โครนนะคะ แล้วก็คิดดูมันก็ต้องใช้หลายชิ้นอีก ก็มาทั้งทีบอกเขาว่าฉันไม่มีเวลามาอีกนะ ถ้าเธอไม่เอาตอนนี้มันไม่มีที่ ไอ้ที่ถูกเธอก็ไม่อยากนั่ง ไอ้ที่ปานกลางมันก็ไม่มีเพราะคนเขาก็ซื้อหมด มันมีแต่ข้างในแต่ไม่มีนวม เลยเอาแบบแพงๆ ราคาก็เกือบ นั่นแหละค่ะ 5,000 กว่าเฉพาะที่นั่งค่ะ ก็ต้องเอาค่ะ เพราะเขาอยากนั่งแบบหนาๆค่ะ ตกลงก็จะซื้อของแพงไปวันนี้ นี่ค่ะตัวแพง แพงมากเลยตัวนี้ Yes Jättebra till att หาเงินรูปอุ้มห่อรูปเลยกันสกชุก
Så.
Nu ska vi ha
Hur många?
Fredag, va? 8.
Åtta, sju ได้ของแพงกลับไปซะว่าจะเอาของราคาปานกลางไอ้ถูกก็ไม่เอา ถ้าไม่เอาก็ไม่มาอีกแล้วมันไม่ใช่ใกล้ๆนะคะที่นี่ อยู่ที่แอนฮูส ไกลมากจากบ้านแม่ดาวแล้วแม่ดาวก็ไม่ใช่ว่าจะมีเวลามาตลอดนะคะ ตกลงเนี่ยเฉพาะปอกนี่นะไอ้เฉพาะไอ้ พวกนี้นะ ได้เต็มเลย วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยไม่ค่อยมีคนนะคะ เนี่ย ของเขาก็เยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่คนมันน้อย นี่ค่ะ ถึงเวลาจ่ายตังค์ค่ะจะออกไปแล้วค่ะ ถึงเวลาจ่ายตังค์เดี๋ยวจะช่วยเขา หยิบของใส่รถค่ะเพราะว่าเขาจะหยิบออกแล้วก็สแกนเนินแล้วก็หยิบของใส่รถนะคะแค่นี้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ดาวจะช่วยสามีขนของนะคะ ตอนนี้ แม่ดาวกับสามีแม่ดาวนะคะพากันจัดเสร็จแล้วค่ะ นะคะ ก็เป็นเบาะนั่ง แล้วก็พิงนะคะ นี่ค่ะเป็นเบาะข้างนอกค่ะ โซฟา แล้วก็มีอีกอันหนึ่งฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ เอาไว้นั่งตอนที่ว่ามีแดดอ่อนๆนะคะ นั่งเล่น ให้สามีไปนั่งกัน
Kan jag säkert.
เฟิร์น Jag vet det.
Ja, det känns bra. Jävla skillnad.
Jävla kvinna.
Mm, det är det. Det är jättebra.
Tumme. Yes. ก็พากัน จัดโซฟาเรียบร้อย แล้วก็แม่ดาวก็มานั่งพักผ่อนนิดหน่อยค่ะแม่ดาวจะมาพูดถึงว่าตอนที่แม่ดาวไปเลือกของนะคะ ดูทางเว็บไซต์น่ะของมันก็มีค่ะที่สามีจะซื้อค่ะ ขนาดของมันก็มีแต่พอไปถึงจริงๆแล้วมันก็มีแต่ไส้ไม่มีปอก ก็เลยทำให้สามีนี่หงุดหงิดค่ะ แม่ดาวก็เลยบอกว่าเอาของถูกก็ได้ไม่เป็นไร ฉันยังไงก็ได้อะไรเงี้ย แต่แกก็ตามใจแม่ดาวสักพักหนึ่งค่ะแกก็กลับเก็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 บใส่รถเนาะทีนี้แกไปเห็นแล้วแกนั่งดูแล้วมันบอกมันบางมากเลยอ่ะ ฉันว่าอย่างนี้ฉันไม่เอาเขาก็เลย เอาออกจากรถค่ะ แล้วทีนี้ เขาก็โมโหเขาว่าจะไม่เอาอะไรแล้วแม่ดาวก็เลยบอกว่าเธอมาทั้งทีนะมันไกลมากเลยนะเรามาทั้งทีแล้วฉันก็ไม่ใช่ว่าฉันจะมีเวลามากับเธอทุกครั้งนะ มันจะมี3ขนาดนะคะ ขนาดถูกแล้วก็ที่สามีเลือกมันเป็นขนาดกลางค่ะ แล้วมีอีกขนาดหนึ่งเป็นขนาดที่ว่าเป็นขนาดแพงแพงสุดนะคะ ก็เลยบอกสามีว่าเอาตัวนั้นแหละ ถึงมันจะแพงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ใช้ ทีนี้เราก็ต้องรักษาเราก็ใช้อย่างต่ำมันก็ไม่ต่ำกว่า5ปีหรอกบอกเขา ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ย แกก็เลย ไปเช็ค ไปยืนเช็คสักพักหนึ่งก็ตกลงซื้อมาค่ะ ก็เฉพาะเบาะนั่งกับที่เบาะพิงนะคะ ยอดทั้งหมดก็ 4,890 บาทนะคะ นี่ค่ะ ที่ไปซื้อวันนี้ แต่สามีแม่ดาวก็ไปซื้อที่ยุหลายด้วยค่ะ1,000 กว่าบาทเหมือนกันซื้ออุปกรณ์หลังบ้านนะคะ เป็นภาพบังที่เขาจะอาบแดดนะคะ แล้วก็พากันไปฮันหนาที่อีโกฮาเลนด้วยค่ะวันนี้เราหยุดวันนี้แม่ดาวคุ้มมากเลยนะคะ แม่ดาวได้ทำหลายอย่างค่ะหนึ่งแม่ดาวได้ไปตรวจ เช็คมะเร็งในอกนะคะ สามีก็ได้ไปจองเวลาให้แม่ดาวฉีดวัคซีนด้วยค่ะ วัคซีนโควิดนะคะ แม่ดาวก็ได้วันที่ 17 ของเดือนนี้ค่ะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ แม่ดาวก็ดีใจนะคะ ได้หลายอย่าง ได้ไปตรวจหน้าอก ได้ไป จองเวลาฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ได้ไปซื้อของฟาข้างนอกนะคะ แล้วก็แม่ดาวก็ได้เอา ไปจองเวลาเช็คสภาพรถด้วยค่ะ ก็คือหยุดวันนี้คุ้มมากค่ะ คุ้มจริงๆ ได้มาหลายอย่างค่ะ แต่ตอนสุดท้ายวันนี้แม่ดาวจะมาเล่าเรื่องวิธีจ่ายเงินค่ะ วิธีที่ว่าตอนเช็คจ่ายเงินที่นี่ เมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้ค่ะแม่ดาวไปงวดนี้นะคะ เขาจะให้เช็คจ่ายเงินเองนะคะ มีพนักงานแค่ยืนห่างๆค่ะ ต่อช่องนะคะ ที่ daughter เขาอะค่ะ เสร็จเราก็เอาที่สแกนเนอร์นะคะ สแกนตรงบาร์โค้ดของที่เราซื้อทุกชิ้นทุกชิ้นเลยนะคะค่ะ คือสแกนทุกอันทุกอัน สแกนเสร็จแล้วก็ตอบตกลงแล้วก็สอดบัตรเข้าไปค่ะ บัตรการ์ดที่เราจะจ่ายเงินนะคะ บัตรเงินสดนะคะ แล้วก็กด enter แล้วบิลใบนี้มันก็จะไหล ออกมานะคะ พอเราได้บิลใบนี้ข้างหน้าเดินไปอีกสักประมาณ10 กว่าก้าวนะคะ มันก็จะมีประตูเด็กขวางไว้นะคะ เราก็เอาบิลใบนี้ค่ะ ไปยิงที่บาร์โค้ดตรงประตูขวางไว้นะคะ ยิงบาร์โค้ดตัวนี้ค่ะ ประตูตรงนั้นมันก็จะเปิดขึ้นมาค่ะ แล้วก็กลับเลยค่ะ ตอนนี้ รู้สึกว่าตั้งแต่โควิดมานี่อะไรอะไรมันก็ดูว่าช่วยตัวเองทุกอย่างเลยค่ะ แม่ดาวเห็นแล้วแม่ดาวบอกโอ้ ขนาดนี้เลยนะทุกวันเนี้ยเพราะว่าสมัยก่อนนี่คือต้องมีพนักงานยิงให้ติ๊ดติ๊ดติ๊ดใช่ไหมคะ แล้วก็กด enter แล้วก็ขอบคุณค่ะอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ อะไรต้องทำเองหมดค่ะ แต่แม่ดาวเสียดายแม่ดาวเหนื่อยกับการที่ว่า สามีแม่ดาวน่ะเขาวนไปวนมาแม่ดาวก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะพาไปโชว์ของแบบว่าถ่ายให้ดูว่ามันมีตรงไหนตรงไหนนะคะแม่ดาวก็ปวดหัวกับเขาค่ะคือเขาจะเอาดั่งใจฉันจะเอาอย่างนี้อ่ะที่ฉันเห็นในเว็บไซต์มันบอกว่ามันมีเราไปบอกพนักงานทำไมมันไม่มีแล้วเขียนมาทำไมว่ามันมีพนักงานบอกมันก็มีแต่ปอกมันหมดอะไรประมาณนี้โอ้ยแม่ดาวก็คิดว่า มาตั้งไกลจะได้ไหมเนี่ย สำหรับแม่ดาวนะเป็นคนง่ายๆค่ะอะไรก็ได้แต่เขาเป็นคนที่ว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะจะเอาอะไรต้องอย่างนั้นค่ะถ้าแม่ดาวไม่ขอร้องให้เขาซื้ออีก ชุดที่แพงขึ้นหน่อยนะคะป่านนี้พวกเราก็มาแต่ตัวเปล่าแล้วค่ะสามีแม่ดาวเนี่ยเขาจะเป็นคนอย่างนี้ค่ะถ้าอะไรไม่ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาจะเป็นคนที่ว่าตรงมากค่ะถ้าไม่ได้ตามที่เขานี่นะเขาก็จะโวยวายค่ะหรือว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องนะเขาจะพูดเลยค่ะคนประเทศนี้ไม่เหมือนเราบางทีเราเล็กๆน้อยๆเราก็หยวนๆใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่สามีแม่ดาวนะคะ คลิปนี้แม่ดาวก็ขอตัวแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ